าวน้อยแพงนะครับและทางเพจตอนนี้ในกลุ่มเปิดนะครับอีกจะน้อยเขาสิปิดกลุ่มเปิดแล้วไปเปิดกลุ่มปิด
ครับ ใช่ อ่า
วันนี้หนูจะมาในเพลงอะไรน้องน้ำฝนวันนี้
ตั๋วแฟนว่าจั่งใดค่ะ
ตัวแฟนมาจากไหนอาจารย์เอามา
เอาสีร้องเพลงนี้ดีละ
เออ
เจ้าของเพลงเขาอยู่ทางหลังนี่
ใช่ล่ะ
อยู่ข้างหลัง
เออตอนนี้ยังไม่ขึ้นสู้สายใหญ่
สู้สายใยเพชรบ้านแพงอ่าเจ้าของเพลง
ตอนนี้กำลังมาแรงเลย
เจ้าของเพลงกำลังให้กำลังใจอยู่ลุ้น
เอา เอาพี่สุฟังด้วยคราวนี้มา
ร้องเพราะๆให้แม่สุให้ติ๊บนะลูก
พี่สุตัว
สวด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 ให้คุมวัดให้คุมวัด
อายมานั่งเฝ้าจนใจเหงาเหงาแอบมันคบไปคักคักน้องจึงหูจากความจริงลอยมาจีบฟรีทั้งที่มีแฟนแนบแอบอิงเอาความเนียนความนิ่งมากลิ้งมากหลอกหลอกกันซื้อของมาให้ข้อความหวานหวานส่งมาเลิกงานแวะมาได้ยังก็มาแบ่งปันอายมีแฟนแล้วยังหาเรื่องแซวมาแอวใจกันมาอยู่กับน้องนานๆบ่สงสารแฟนอายหรือไร ตัวแฟนว่าจังไดจึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังใดเอางานบังหน้าแม่นบ่หรือเอาอย่างน้อบังใจถ้าบ่รู้ตนแฟนอายก็ยานน้องอายแน่เด้อหยุดนอกใจเธอ ยิงใจอย่าเผลอไปต่อฟังลงให้พอบอกใจว่าแค่เคยเจอบ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้กับหนุ่มเมียเพลออายเฝ้ากลับบ้านซะเด้อเดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วง ตัวแฟนว่าจังได้ จังลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทางบ้านจังได้ เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย ก็ยานน้องอายแน่เด้อ หยุดนอกใจเธอ หยิบใจอย่าเพ้อไปต่อ กับน้องให้พอ บอกใจว่าแค่เคยเจอ บ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้กับหนุ่มเมียเธอ อายเฝ้ากลับบ้านซะเด้อเดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วง
อ่าเดี๋ยวให้อาจารย์เน่าจะเล่าสู่ฟัง
อาจารย์เน่ามาเหรอ ไหนใครจะเน่า
นี่ไงอาจารย์เน่า
ไปเฮ็ดหยังมาคือเน่า
ก็ได้อาบน้ำโอ้
โอ้ย ก็ได้สังสรรค์กัน
เอาวิเคราะห์เสียงน้องน้ำฝนที่พ่อครู
น้องน้ำฝนนี่เสียงเยอะเลย แก้วเสียงดี
เออ เออ
อ่า
แต่ลูกเล่นลูกขยี้ยังไม่มีเท่าไหร่
โอ้
เอาอยากได้ลูกขยี้ไหม
เออ
จะเอาให้
เอาพี่ชักน้องสาวสาวน้องชัก
เสียเพลงกูมัดเลยนะ อีเพจก็มีพวกพ่อ
เออนี่พ่อครูบอกเอาพี่มอดว่าไง
ตะกี้เอ็นยาก
เสียงน้องน้ำฝนเป็นยังไงพี่มอด
ฮะ
วิเคราะห์ให้น้องหน่อย มีส่วนไหนที่แก้มีส่วนไหนที่ดี
วิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์ อามอดวิเคราะห์สิ
เออ
ว่ายังไง
ข่อยพ้นแต่ฟังบทเทศน์
<laughs> นางเอ้ยข้าเจ้าเทศม้วนก็นักร้องจะได้ดิ น้องน้ำฝนก็เหมือนอย่าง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 
เฮ้ยผมมวนไปดีครับ
คือคือ
อย่างพ่อพูดก็คือแก้วเสียงน้ำเสียงน้องได้ แต่ขาดลูกขยี้
อ่า ใช่ก็คือ
นิดนึง
ต้องต้องฝึกฝนไปไปเรื่อยๆได้
แต่แต่ว่าได้แล้วนะ ถือว่าผ่าน เพราะนั้นพี่น้องเขาทั้งอุ้ม พี่น้องอุ้มจานนะครับ วันนี้ขอให้ร้านแตก ถ้าร้านแตกน้องผ่านเข้ารอบเลย
ใช่ไหม
เออเพราะทำไมถึงร้านแตก ตอนนี้สถิติน้ององค์หญิงทำให้ร้านแตกหนึ่งวันหนึ่งล้าน แล้วก็มาน้องฮักแพง
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นประตูสู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับบ่ได้ว่าอย่างเพราะนั้นพี่น้องอุ้มจานเท่าได้อยู่แล้ว เอฟ ซี แฟนคลับทัวร์อยู่นี่นะครับ มั่นใจว่าน้องน้ำฝนได้แก้วเสียงดีมาก
แก้วเสียงดี
นะครับ แต่ก็คืออย่างพ่อแหลมบอกนะครับ ถ้าหนูขยี้ได้ตัวแฟนว่าจังไหน
ลูกขยี้
ที่นี่ ใช่มันมีลูกขยี้
รายละเอียดรายละเอียด
รายละเอียดนะลูกเด้อ
ไหนเดี๋ยวลองพ่อพ่อแหลมลองขยี้ให้ลูกดูหน่อยตัวแฟนมาจากไหนเดี๋ยวฟังพ่อแหลมฟังพ่อแหลม
อ่ะ มาเชิญพ่อครู
ตัวแฟนมาจากไหน
เอาสาวสาว ไปแล้วไปแล้ว
มันได้ เลยไหม
ฟังไหนล่ะโลกโลกแม่ผู้เดียวปากตั้งแต่ โอ้แม่ไม่กี่
ไปไปยังไม่รู้
น้องเสียงดีแต่ประสบการณ์น้อง
ผัวเมียมาจากไหน
ประสบการณ์น้องยังน้อยอยู่เออยังเรียนหนังสืออยู่
เสียงดีมาก ฟังฟังยังตะลึงเลยเนาะให้ให้ถ้าน้องจะเอาเพลงนี้เป็นแบบถือว่าเป็นได้เนาะพ่อแหลมเนาะ
ครับ ไม่ได้
แต่ว่าหนูไปฟังเยอะๆนะลูกไปฟังแต่พ่อตอนนี้ก็คือต้องการหมอลำพ่อขอหมอลำได้ไหม ได้ไหมนี่คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือสาวน้อยลำเพลินโชว์ตอนนี้เปิดออกมาแล้วเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงสองหรือสาวน้อยลำเพลินโชว์เอา
ได้
นี่แหละลอง
ขอนิดเดียว
เพลงหมอลำ
เพลงที่หนูถนัดเพลงหมอลำ
เอาไม่เป็นไรถ้าถ้าน้องไม่ถนัดก็ให้น้องไปทำการบ้าน
ได้ไหม เอายังไงก็ได้หนูพ่อขอฟังท่อนเดียว
เออ
แส
สา
งตะเวนจ้า น้องยืนกลั้นน้ำตา โลกเหงา รับมือไม่สุนเหงา หากเฮาบอกคือเก่าแล้ว อายควงเขามา ยืนแอดท่าถ่ายรูปหวานแววน้องลอยเบิดใจย่านบ่เหลือแนวเหมือนอายนั้นมา ถ้าแต้มบอกลาห่าง กัน
แล้วทำไมหนูไม่ร้องเพลงนี้ตั้งแต่แรกอ่ะ
แล้วมีอะไรจะติไหม
ลูกคอดีจัง
โอเคขอให้หนูโชคดีนะลูกน้องน้ำฝนนะครับสวดๆกันนะพี่น้องครับ
โอเค
และไปเมียนใต้คลิปน้ำไม่เด้อนะครับคลิปของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่เบอร์ดันซอยเต็มที่ไทยบ้านเดียวกันไปลูกไป
โอเคขอให้น้อง
อ่ะ